อ่ะสวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone ครับ อยู่กันในเกม Poke Saga เซิร์ฟเก้าหกสี่กันต่อนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมได้ผ่านส่วนของเพจ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับผม อ่ะไปลุยกันเลยนะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยอ่าสอง สองล้านเจ็ดถูกไหมครับพลังเนาะ ก็ ก็ดีนะ สองล้านเจ็ด อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อตรงนี้นะครับ อ่าพันธไมตรีอยากจะโซโล่ไหมล่ะนะครับ ถ้าอยากจะโซโล่ก็จัดได้ ตอนนี้ ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ผมขอดูหน่อยนะครับ หกร้อยคะแนนเนี่ย โอ้โห หล่นไปเยอะแล้วนะครับ หล่นไปเยอะมากนะครับ หกร้อยคะแนนนะครับ โอ้โห อยู่เกือบสุดท้ายเลยนะครับ อยู่เกือบสุดท้ายเลย หกร้อยคะแนน ตอนนี้ผมอยู่ เอาดูอันดับสุดท้ายดีกว่า อุ้ยห้าแปดห้า อันนี้มีโอกาสหลุดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เรามาโซโล่กันสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับ มา อ่ะ มาโซโล่สักหน่อย อ่ะ มาลุยกันดีกว่านะครับ มาโซโล่กันสักนิดนึง ลองดูนะ ก็อันนี้จะเป็นรอบเย็นนะครับ เนี่ย ถ้าดูจากเวลาเนี่ยผมเล่นตอนห้าโมงเย็นนะ วันนี้ทั้งวันเนี่ย เพิ่งจะเล่นตอนห้าโมงนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะว่างนะ ก่อนหน้านี้คือไม่ว่างเลยนะครับ ก็อ่ะ มาลุยกันดีกว่านะครับ วันนี้ขอสักสามเกมเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ได้เล่น โอ้โห บ้าบอ ถ้าเกิดเราแพ้เกมนี้พลังไอ้คะแนนลดลงนะฮะ เหลือแปดห้าแปด แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่างมันเถอะ โอ้โห เนี่ยปะเวลามันจับคู่อ่ะ มันก็จะเจอแบบนี้แหละครับ ยิ่ง คะแนนคุณ ถึงแตะหกร้อยนะ ก็จะเจอแบบเถื่อนๆแบบนี้เยอะมากนะครับ วันนี้ขนาดตัวธรรมดาเขาเนี่ยปาไปสิบเจ็ดล้าน แต่เขามีโฮไง อ่ะ ติดลบแล้ว แต่ว่าถ้าเราชนะเกมนี้จะเป็นบวกนะ ก็เล่นไปเถอะนะครับ ยังไงก็ มีคะแนนกลับบ้านแน่นอนวันนี้ ไม่มากก็น้อยเนาะ จัดไปครับ โอ้โห สองเกมติดแล้วว่ะ ดูทรงแล้ว เหมือนจะเกลือวันนี้เว้ย เกลือชัยชนะนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ โอ้โห สองเกมติด แต่ว่าถ้าเราแพ้เกมนี้เราก็ไม่ได้เสียคะแนนนะ เพราะว่าเราต่ำกว่าหกร้อยแล้วนะฮะ แต่ผมจะบอกว่าเมื่อกี้แปดห้าแปดคืออันดับคือหลุดแล้วนะครับ ไม่ติดอันดับแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนิ่งนอนใจไม่ได้ ถึงตอนนี้ยังไม่ถึงดิวเดทที่มันจะตัดคะแนน แต่ก็ต้องเก็บทรงไว้ก่อน <laughs> ไปถึงเก็บคะแนนให้ได้ ติดหนึ่งร้อยห้าสิบให้ได้นะครับ โอ้โห เจอแต่ละตัว คือการที่ผมแพ้สิบเกมรวดต่อหนึ่งวันเนี่ยผมเคยเจอมาแล้วนะฮะ เจอสี่วันติดด้วยนะครับ ยังยังยังไม่เจอคู่ต่อสู้ที่ เราจะเก็บแต้มได้เลยอ่ะผ่านไปแล้วสามเกมนะ อ่ะก็เหมือนที่ผมพูดไปถ้าผ่านไปแล้วสามเกมเนี่ยไม่ได้ทำไงดีพักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะระหว่างที่เราพักแป๊บหนึ่งเนี่ยเราก็ ไปทำภารกิจของเรากันก่อนนะฮะที่มันพอจะ สามารถทำได้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มพลัง ไปก่อนนะ อ่ะโอเคลุยกันต่อครับตรงนี้เก็บสามร้อยคะแนนตรงนี้ก็เก็บหมดทุกอันนะฮะ จัดไปเลย อ่ะเรียบร้อยนะครับตรงนี้ชิวๆผ่านฉลุย ต่อมาก็ โอ้นี้หลุดไปแล้วนะท่าละเอ้าไม่ได้เล่นไว้เหรอ โอ้โห ผมลืมเล่นไว้ทุกคนตายหาแล้ว เศษปั๊มแซดผมแม่งหายหมดเลย โอ้พลาดอย่างแรง <laughs> ไม่ประเด็นคืออะไรวะ วิเคราะห์ให้คนอื่นบอกมาเล่นเลยมาเล่นเลยเจ้าตัวลืมเล่นเองครับ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเข้าใจสถานการณ์นะครับ กดข้ามไปได้เลยนะ เคลียร์ไปช่างแม่งเถอะ อ่ะโอเค แม่งเอ้ยสู้ก็ไม่ได้อ่ะตรงนี้น่าจะสู้ได้อยู่ ไม่น่ามีปัญหานะ อ่ะเคลียร์ไปเคลียร์ไป กดข้ามอันไหนกดข้ามก็กดไปก่อนนะไม่เป็นไรหรอกกดไปเถอะ อันไหนเคลียร์ได้ก็เคลียร์ไปก่อน อ่ะได้เล่นไปให้หมดทุกอันนะ อ่ะลุยต่อนะครับตรงนี้แหม วันนี้ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับผมบอกกันเลยว่า วันนี้ว่างเปล่ามากนะครับ พันธไมตรีก็พ่ายแพ้นะครับ โอ้โหเจอ อ๋อใช่ เจอแต่ละคนนี่แบบว่า ไม่รู้จะสู้ใครดี <laughs> แม่งรีมานี่เจอแบบโหทั้งนั้นเลย อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว หาทางเอาที่หลังแล้วกัน นะครับ อ่าโอเคครับตรงนี้ลุยกันต่อนะฮะตรงก็เก็บของ อันนี้ก็เก็บของอ๋อใช่ลืม เนี่ยผมก็ลืมไปสนิทเลยเนี่ย กิวเคลียร์กิวก่อนแล้วกัน อ่ะไป จัดมาครับตรงนี้ อ่ะโอเคตามนั้นนะครับ แล้วก็เข้าไปใน union รอบหนึ่งนะครับ ไปเคลียร์ union ก่อนนะฮะ อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบคะแนนนี่ยังอัปเกรดอะไรไม่ได้นะครับ แต่ที่แน่ๆในวันนี้เราต้องมาผ่านด่านต่อด้วยผมเหลือครึ่งหนึ่งเนาะ โอเคตอนนี้เพชรมี หกพัน นะครับ ก็น่าจะพอที่จะไปวัดไปวาได้บ้างเนี่ย อ่ะมาลุยกันต่อตรงนี้ อ่ะตรงนี้ก็ auto ไปนิดหน่อยนะครับ อ่ะผมขอเวลาห้านาทีแล้วกันเดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์ตรงนี้ให้จบๆไปนะฮะ ตัวนี้เล่นแค่เอา quest เฉยๆนะครับ ไม่ได้ เล่นเอาแต้มอะไรนะ ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับผมมากเท่าไหร่ คือไหนที่มันเล่นแล้วมันไม่ค่อย มีผลอะไรมากผมก็จะไม่ค่อยเล่นนะครับ อ่ะโอเค ลองดูนี้สิ อ่ะ ก็ทีมหลักเราเนี่ย สองจุดเจ็ด เนาะ ประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านนะครับ สองจุดเจ็ดสอง สองจุดเจ็ดศูนย์ ประมาณนั้นนะ ถือว่าโอเคอยู่ พอไปวัดไปวาได้บ้างนะครับ ก็เล่น อ่า เก็บเพชร แล้วก็เดี๋ยวไปกดพาร์ทกัน แล้วก็ อยู่เดือนหน้าเราจะได้ยูโนวาแล้วนะครับ ผมก็รอยูโนวาแหละนะครับ ก็มันจะสามารถเปลี่ยน ไอ ดี คุณได้ตลอดกาลนะครับ อ่ะ ต้องลองดูแล้วกันว่าเปลี่ยนยังไง ทุกคนเล่นกันมาแล้วเนี่ยน่าจะรู้แหละนะครับว่า ยูโนวาแม่งดียังไงนะครับ ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรดีนะ <laughs> อ่ะ ก็พยายามเก็บกันให้ได้นะครับ หนังสือกราดอนแค่ห้าร้อยชิ้นเอง สายฟรีก็สองเดือนครึ่งนะครับ แป๊บเดียว สายเติมก็เดือนเดียวก็ได้เลยนะครับ กดพาร์ทตุ้ม แปดร้อยกว่าชิ้นจบเลยนะครับ อ่ะ โอเค ข้ามไปได้เลยนะครับ ลูเกียก็ไม่มีให้จับด้วย ถึงมีก็จับไม่ได้ ไม่มีบัตรครับ โคตรน่าสงสารเลย อ่า เขาเรียกนะ ผม ไอเข้าไปจับลูเกียตั้งหลายครั้งนะครับ แต่ก็ไม่เคย รีเจอสักทีนะครับ ไปรีเจอเซิร์ฟนอก <laughs> แต่เซิร์ฟนอกไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ไปเก็บของเก็บอะไรเฉย อ่ะโอเค อ่ะก็ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อพลังกาย วันนี้ก็ไม่ได้รับไม่ได้รับพลังกายนะ เพราะไม่ได้เล่นช่วงวันเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวผมรับของตัวนี้แป๊บหนึ่งครับ รับ buff ก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปผ่านด่านเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่า เมื่อวานเราเล่นค้างกันไว้ คือเมื่อวานอะผ่านได้แค่ครึ่งเดียว แล้ว คือถ้าใครดูคลิปเมื่อวานคือผมเนี่ย สองจุดเจ็ดสอง คือเมื่อคืนอะผมอัดคลิปถึงประมาณเที่ยงคืนอะ เล่นห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนแล้วมันไม่ไหวแล้วมันง่วงนอนมากเลย แล้วกว่าผมจะตัดต่อจะอัพโหลดผมจะได้นอนตีสอง เมื่อคืนนี่นอนตีสองนะฮะ ไม่ไม่ไหวก็เลย ตัดบทเลยเล่นไปครึ่งเดียวนะฮะ วันนี้จะมาไล่เก็บให้หมดนะฮะ อีกประมาณสิบนาทีก็จบแล้วเนาะ ประมาณนี้ไม่น่าจะนานมาก อ่ะโอเค อยู่นี้เราจะมาเคลียร์ให้จบกันนะฮะ จะได้เคลียร์สักทีนะครับ เมื่อวานวันนี้มาเล่นทีก็ช่วงเย็น <laughs> แต่เมื่อวานง่วงจริงนะครับ ต้องขออภัยด้วยวันเหนื่อยมากนะฮะ จะไม่อัดก็ยังไง ยังไง ยังไงอยู่นะ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของไอเทมเนาะ เดี๋ยวเราเคลียร์ไอเทมตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ มันจะเป็นแต้มแรกเสร็จ อาร์ ซี อุส โอเค ยังไม่ reset เลย อ่ะ ไป พันธไมตรีก็ไม่ได้ลงแม่งไม่มีใครลงกับผมเลยนะ คือไม่ใช่ไม่มีใครลงกับผมสิ ผมไม่ได้ลงกับคนอื่นเขาเองนะครับ เพราะว่าไม่ไม่มีเวลาเลย อ่ะโอเค ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนปึ้ม อ่ะอัปเกรดพลังกันสักเล็กน้อยครับ มาอัพพลังกันดีกว่านะครับ อัพเท่าที่อัพได้เนาะ เดี๋ยวก็ดูจุดที่ อ่า เราพอจะอัพพลังได้สักหน่อยนึงนะฮะ ถ้าอัพได้ก็โอเคนะครับ อืม โอเค reset เลย อ่า เมื่อวานผมล้างถึงเอ๊ะ อ๋อ ล้างไปแล้วนี่ โอเค ล้างไปครบแล้วนะครับ อ่ะ อัพเลเวลต่อนะครับ อัพเป็น เอช พี ก่อนละกัน คิดว่าน่าจะได้พลังขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ โอเค อันนี้ไม่ครบนะ ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้ก็หนึ่งเลเวลจบนะฮะ เต็ม สองเจ็ดสามนะตรงนี้ โอเค ตามนั้นเลยครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะ ดาวปรารถนาก็งั้นๆไม่มีอะไรมากครับ อ่ะ วันนี้เราก็มีอะไรให้อัพบ้าง อ๋อใช่ ผมลืมไปว่าวันนั้นนะผมฟาร์มอุปกรณ์มา โอ้โห แต่มันได้ยังก็ยังมีบวกน้อยมากนะครับ มันยังเอาไปทำแล้วเป็นบวกที่เยอะกว่านี้ไม่ได้นะ อ่ะ อันนี้ก็บวกคูณไป ใกล้แล้วนะครับ เหลือนิดเดียว อ่ะ โอเค ไปผ่านด่านกันดีกว่านะครับ เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ ด่านที่สิบสองนะ ตอนนี้พลังก็ประมาณสองล้านเจ็ดกว่าๆนะครับ เดี๋ยวลองสู้ดูแล้วกัน จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะนะครับ ก็สู้ได้อยู่ แต่เมื่อวานแค่เหนื่อยนะครับ พักอยากพักผ่อนเมื่อวานไม่ไหวแล้ว วันนี้ก็มาจัดให้จบเลยกว่า อ่ะ คือพลังผมมันสู้ได้อยู่แล้วแหละ ไม่มีปัญหาหรอก แต่ผมมันต้องการให้ได้สี่ดาวให้หมดไง ต้องการเพชร ก็จะเก็บเพชรได้หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นนะฮะ เดี๋ยวจะเอาไปเปิดในส่วนของไอตัวป้ายกระโดดสู้นะครับ จะได้หนังสือครบสี่ร้อยชิ้นมั้ง จัดไปครับตรงนี้ ไม่มีพวกกิจกรรมที่แม่งแลกหนังสืออะไรเลยนะ แต่ก่อนนะมีนะ ที่ผมเคยอธิบายให้ให้ฟังประมาณคลิปถึงสองคลิปก่อนหน้านี้ครับ ที่จะเป็นพวกเศษไอชุดแฟชั่นนะครับ ที่ของฟรีจากเสาเสาท้องฟ้าครับ แต่ก่อนมันเคยแลกเป็นหนังสือได้แปดสิบหรือร้อยหกสิบนี่แหละนะครับ ไม่พีแล้วผมก็พูดถึงอยู่นะ ผมก็อยากได้กิจกรรมนี้กลับมาสักหน่อย เจมไม่เอามาเลย เอากิจกรรมอะไรมาก็ไม่รู้ เซ็งมากๆนะครับ อ่ะโอเค เรียบร้อย ไม่รู้เรียบร้อยขนาดไหน สิบสี่แล้วครับ ลุยต่อได้เลยนะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ พอดีผมอัดคลิปอยู่นอกสถานที่ไม่ได้อัดอยู่ห้องในห้องอัดเกมนะครับ พอดีว่ายังไม่ได้เข้าบ้านเลยเนี่ย เดี๋ยวดึกๆก็จะเข้าบ้านออกมาทำธุระแล้วก็โอเค ถ้าไม่อัดตอนนี้เดี๋ยวผมก็ต้องมานั่งอัดห้าทุ่มเที่ยงคืนอีกดีผมก็ไม่ไหวก็ขออนุญาตแล้วกันวันนี้ วันนี้เป็นอัดเสียงนอกสถานที่นะครับต้องขออภัยด้วยผมก็พยายามหาจุดที่เงียบที่สุดแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้แหละนะฮะ โอเค สามด่านแล้วนะครับไปกันต่อดีกว่านะครับ ก็สงสัยอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามผมได้นะครับใต้คลิปเกมนี้ใต้คลิปเกมไหนก็ได้คลิปนี้หรือคลิปไหนก็ได้ก็คอมเมนต์กันถามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้หมดทุกคนนะ จัดไปครับตรงนี้ นี่ คือเกมนี้ผมทำคลิปไว้เยอะมากนะครับมีทุกอย่างในเกมนี้แหละวิธีการเล่นหาของต่างๆรีวิวโปเกมอนรีวิวกิจกรรมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอะ วิเคราะห์ ไอ ดี ปั้น ไอ ดี ใหม่สอนทุกสิ่งทุกอย่างครับเกมนี้ แค่ไม่ได้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกสายเติมนะครับผมเพราะว่าเราเล่นสายฟรีกันนะครับผมก็ประมาณนี้แต่ว่ามันก็เอาไปปรับใช้กันได้แหละนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไร ปรับเปลี่ยนต่างกันมากแหละนะครับแค่แนวทางการเล่นเหมือนกันก็น่าจะเอาไปปรับใช้กันได้แล้วแหละนะครับ นี่เรียบร้อยครับนี่โดนแม่งโดนอีกหนึ่งลุมไอ้นี่ลุมปลาปลาแม่งเหนียว แต่ผมได้สีแดงไปแล้วไม่ต้องกลัว ค่อยๆตีไป อ่ะโอเค จัดไป อ่าเรียบร้อยครับ นี่โดนครับ ชน ชนต่อยิงต่อครับตรงนี้ ฟาบ เฮ้ยไม่ตายอีกเหรอโอ้โหเหนียวเกิน อ่าโอเคกว่าจะผ่านได้นะ <laughs> แล้วแม่งเหนียวจริงว่ะเดี๋ยวก่อน อ่าโอเคลุยกันต่อครับมันเหลืออีกหลายด่านเลยเนี่ย ยังไงต้องผ่านอันนี้ให้ได้ก่อนอ่ะอืมโอ้แค่ด่านนี้เล่นสิบเอ็ดด่านนี่ก็หลายนาทีนะเพราะว่าด่านหนึ่งเนี่ยมันจะมีสาม wave ตลอดเลยโอ้ยนี่นี่ wave เดียวสบาย ลูคาริโอเหรอลูคาริโอเหรอ อ้าวต่อยลมแล้วเพื่อนเผาเลยครับเรียบร้อยฮ่าฮ่า จัดไปครับ แต่ถัดไปนะตรงนี้ลุยกันต่อเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ มาลุยกันต่อครับตรงนี้ สายลุยเลยนะครับมาเลยมาเลย ตอนนี้เหรียญแฟตลิซาดอนผมครบแล้วนะครับส่วนตีบวกเนี่ยอ่าเหลือแค่ หนึ่งในสามของหลอด เลเวลยี่สิบสี่นะครับจะยี่สิบห้าแล้ว ประเด็นคือตอนนี้ผมยังไม่อยากเอาเพชรไปรีหาร่างแฟตนะครับก็เลยยังไม่อยากทำ master อยากจะเอาเพชรไปกดพาร์ทก่อนเพราะว่าสำคัญกว่าขนาดอาทิตย์ก่อนอ่ะมีปั๊มแซดมาขาย ที่เราจะต้องซื้อ สี่พันแปดร้อย เพชรผมยังไม่ซื้อเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพชรไม่พอนะครับ ยังไงผมก็ต้องเลือกยูโนวาก่อนนะฮะ คือถ้าเกิดผมซื้อปั๊มแซดมาผมจะอัพพลังได้ประมาณแสนหนึ่งซึ่งโอเคแสนหนึ่งกับยูโนวาผมเอายูโนวาก่อนนะครับ ยังไงยังว่าสำคัญกว่าครับเดี๋ยวไม่พอ part ป้ายกระโดดสู้เดือนนี้ขึ้นมานี่ยูโนวาผมฝันสลายนะ ต้องรออีกสามเดือนนู่นมาที่นู่น เดือนธันวาเลยนะ โอ้โห ไม่ไหวมั้ง ถ้าเดือนธันวาเล่นไอดีใหม่เถอะนะครับ ไอดีนี้ยังไงก็ต้องเดือนหน้าก็ต้องจบที่ยูโนวาให้ได้ครับ เป้าหมายของเรานะ ยังไงก็ต้องมียูโนวาครับ ไอดีนี้เล่นมาสองเดือนนะครับ หกสิบกว่าวันนะ เผื่อใครๆสงสัยถามมานะครับ ก็ อี พี หนึ่งก็คือหนึ่งวันนั่นแหละนะครับ แล้วก็ขวาล่างเนี่ยผมจะเขียน reference ไว้ นั่นก็หมายถึง อ่า มีเผื่อมีน้องๆถามมาว่า เลเวลเท่านี้ พลังเท่านี้ โอเคไหมครับ ก็ให้ดูหน้าปกคลิปผมได้นะครับ ตรงขวาล่างมันจะเขียนเลเวลแล้วก็พลังบอก ให้ดูของผมเทียบก็ได้ อย่างผมในเลเวลเจ็ดสิบเอ็ด พลัง สองจุดเจ็ดสาม ล้านก็ประมาณนี้ ใครได้น้อยกว่าผมก็ไม่ได้ผิดนะครับ แต่อย่าน้อยมากจนเกินไปนะฮะ อ่า อย่างน้อยเลเวลเจ็ดสิบห้านะต้องพลังประมาณสามล้านครับสามล้าน up อ่ะ อืม เลเวลเจ็ดสิบห้าเนาะ เลเวลแปดสิบก็ประมาณสี่ล้านอะไรเงี้ยนะครับ มันมี มันมี reference ในการ ในการเล่นอยู่นะครับ เลเวลหกสิบพลังหนึ่งล้าน เลเวลเจ็ดสิบพลังสองล้านอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าสาย วี พี ต้องมากกว่านี้นะ อันนี้ผมมองในแนวทางที่เป็นสายฟรีเท่านั้นนะครับ สาย วี พี ต้องมากกว่าสองประมาณ สามถึงห้าแสนอะ อย่างเช่นเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยต้องพลังสองล้าน แต่ สายเติมต้องประมาณสองล้านห้าอืม อย่างผมเลเวลเจ็ดสิบเอ็ด สองล้านเจ็ด สายฟรี สายเติมต้องประมาณสามล้านนะ มันต้องต่างกันนะ อ่ะโอเค ตามนั้นแหละนะครับ เผื่อใครสงสัยถามมานะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะทำ tier list ให้แล้วกันนะครับ ผมจะทำ tier list ใกล้ๆสิ้นปี เพราะผมเพิ่งจะทำไป ใครที่เล่นเซิร์ฟนอก เมื่อวันก่อนผมรีวิวเซิร์ฟนอกไปอ่ะ เป็นของเซิร์ฟจีนอ่ะ เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะ มีดิวลันดอนเข้ามานะครับ เป็นตัวใหม่นะ เออ ใหม่กว่าเซิร์ฟอังกฤษอีกนะครับ เซิร์ฟอังกฤษเนี่ย ล่าสุดนี่เป็นตัวไหนผมจำชื่อไม่ได้ ลืม มีเลดอนกับโคไลดอนนะครับ อันนั้นเซิร์ฟนอก อันนั้นมัน เจ็ดจุดศูนย์ อันนี้มัน เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ มาใหม่นะฮะ โคตรเท่เลย ดิวลันดอน แต่ว่ายังไม่ได้ลองเล่นนะ ไม่มีตัวนะครับ ยังไม่เห็นกิจกรรมแต่ว่าโปเกเด็กมันอัพแล้วอ่ะ อืม รู้แค่นี้ แล้วของเซิร์ฟจีนมันมีเซิร์ฟน้อยด้วยนะ เซิร์ฟจีนมีแค่สี่สิบเซิร์ฟเอง เซิร์ฟอังกฤษนี่ประมาณพันจะพันสองแล้วมั้ง พันกว่า ขนาดผมเล่นอยู่เซิร์ฟนอกยังพันสี่สิบหกเลยอ่ะ แต่เซิร์ฟไทยผมอยู่เซิร์ฟเก้าหกสี่นะครับ นี่โปรโมทเซิร์ฟก่อน แต่เชื่อผมเถอะประมาณไม่เกินสามเดือนหรอก ยังไม่ก็รวมเซิร์ฟครับ เดี๋ยวตอนนั้นเราค่อยมาพิจารณากันทีว่าเราจะต่อหรือเปล่านะฮะ แต่ผมว่าไม่ค่อยห่วงนะครับ เรื่องรวมทรงรวมเซิร์ฟอะไรผมก็เล่นผมเรื่อยๆ เพราะผมไม่ได้สนใจเรื่องอันดับสักเท่าไหร่ ผมเล่นเป็นเพื่อนน้องๆนะ บางทีน้องๆชวนเล่นเซิร์ฟนี่ดิพี่เซิร์ฟนี่ดิพี่ก็ไปเล่นด้วยกันดีกว่า สนุกดี อ่า แต่จะเล่นแค่ครั้งละเซิร์ฟเท่านั้น เพราะว่าวันหนึ่งเล่นสองเซิร์ฟไม่ไหวอะแค่เซิร์ฟเดียวดูดิผมผมจะได้ตัดต่อคลิปอัดคลิปกว่าจะได้นอนอีกโอ้โหตายนะครับ ดึกเกินไปนะฮะ เดี๋ยวร่างกายไม่ไหวนะฮะ ต้องเอาชีวิตไว้ก่อน อ่ะ จัดไปนะครับตรงนี้เรียบร้อย อันนี้ซิลบีเนี่ยมันแพ้ไฟมันเผาได้เลยแล้วก็แพ้บินด้วยนะครับ มาต่อเลย มาครับ อันนี้ดอกเดียวคือหายเลย วันนี้เล่นแค่ด่านเดียวพอนะ ไม่ได้เล่นเยอะนะครับ ขี้เกียจเล่น <laughs> ด่านเดียวก็พอ ค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรเล่น แต่ที่แน่เนี่ยยังไงเพชรก็ต้องถึงก่อน อ่า เรียบร้อยครับ อันนี้คือผ่านทั้งหมด ยี่สิบสอง ด่านนะครับ โดยเป็นสี่ดาวทั้งหมดนะ ก็จะได้เปิดกล่องถึงสองกล่อง รวมๆกันแล้วก็จะได้ประมาณ ห้าร้อย เพชรนะ ต่อหนึ่งด่านนะครับ ก็ถือว่าโอเค อ่า ตอนนี้เหลือแค่สองด่านเท่านั้นเองนะครับ นี่ เหลือ การูล่ากับ ด่านที่มันชนะได้เอนเต้เนาะ แล้วก็ด่านเทพเนี่ย เดี๋ยวขอดูด่านนี้ก่อน ด่านธรรมดาด่านถัดไปนะฮะ ก็จะสตาร์ทที่สองล้านสองนะ แล้วก็จบที่สองล้านสี่ก็เล่นได้นะ ส่วนด่านเทพเนี่ย เริ่มต้น โอ้ย ด่านเทพไม่ผ่านเหรอ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ โซโล่หน่อยแล้วกันนะ ด่านเนี้ย ทำไมมันไม่ผ่านวะ อ่ะ ลองดูดิ ถ้าชนะก็ได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเพชรมั้ง หรือสองร้อยยี่สิบไปแหละ ถ้าจะไม่ผิดนะ อ่ะ นั้นมาลองกันหน่อยนึงนะครับ ทำไมไม่ผ่านนะ เกิดอะไรขึ้นนะ อะไรอย่างงี้นะ วืดไปหนึ่งครับเพื่อน อ่ะ ต่อไปก็จะตี ไคริวนะครับ โดน อ่ะ โอเค อยู่ข้างนอกผมอาจจะเสียงดังนิดนึงครับ ผมต้องตะโกน <laughs> อาจจะต้องออกเสียงมากกว่าตอนอยู่ห้องอัดนะครับ อ่ะ แต่ก็อาจจะได้ยินฟังชัดอยู่นะ อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆครับ เป็นเสียงจากด้านนอกไง อ่ะ โอเค แต่ว่าผมก็จะพยายาม ทำให้เบาที่สุดแล้วกันนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะ ต้องพูดเสมออะ ต้องบอกก่อน เดี๋ยวมีดราม่าอีก ผมขี้เกียจมานั่งตอบคำถามเนี่ย อ่ะ ไป โอ้โห แม่งฮิวว่ะ เฮ้ย ผมว่าแล้วที่มันไม่ผ่านเพราะว่าไอ้ซีการ์ดวะ อือหือ เดี๋ยวเคาะ เคาะซีการ์ดก่อนแล้วกันนะฮะ ผมว่าซีการ์ดเนี่ยแม่งตัวดีเลย เออ เนี่ยผมว่าแล้วซีการ์ดแม่งโดนนั่นแหละ เออ จบครับ มีโอกาสสูงนะที่เราจะได้สี่ดาวไว้รอบนี้ นี่อ่ะล่วงไปดิ อ่ารอบนี้มากับพลังที่เก่งขึ้นนะฮะรอบที่แล้วเนี่ยเรากากมากพลังเราน้อยนะครับแต่รอบนี้ไม่พลาดแน่นอนนะฮะอ่าด่านที่สิบสองนะครับ จะได้ปิดๆไปเลยไงจะได้เคลียร์ตรงจุดอื่นบ้างนะครับตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วที่ผมอัดคลิปอยู่หกโมงสิบห้านาที นะครับ อ่าเดี๋ยวจะกลับไป พันธไมตรีอีกสักหน่อยนึงเผื่อผมเก็บชัยชนะได้วันนี้ ผมยังไม่ลืมนะผมบอกเลยผมแค่พักเฉยๆนะฮะ ผมแค่พัก ชั่วคราวแป๊บหนึ่งนะฮะ มาลุยต่อครับตรงนี้ นี่ซัดเลยครับนี่ไง เดี๋ยวเราจะใช้อันติใน turn ถัดไปด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องเคลียร์ตรงนี้ให้จบก่อน นี่ไงล่ะครับล่วงเลยอามา โอ้โหหาเอ้ยแม่งแบ็คไวท์นี่ว่า ผมลืมไปเลยนะว่ามีแบ็คไวท์อยู่ตรงนี้ <laughs> แม่งเอ้ย อ่าลองดูครับ เฮ้ยแม่งไม่ตายชิบหายงานเข้าแล้ว ชีวิต บรรลัยแล้วครับ คูแล้วแม่งไม่ตายด้วยครับเอาดิ เออ เอาดิ หายโดนแล้วโดนแล้ว ก่อนจะตายแถมสักหน่อย เอาละครับซีการมา ทันปะวะ บินก่อน รอดปะ เฮ้ยไม่รอดครับ บินอยู่ก็ไม่รอดนะ โอ้โห งานเข้าเลยครับ บินอยู่ก็ไม่รอดนะเดี๋ยวเอาดาวก่อน รู้แหละว่ามันไม่ได้ เอาดาวมาก่อนเพื่อน มึนไปเดี๋ยวเพื่อนเอาเว้ยสีดาว ยังไงผมต้องเก็บให้ได้เฮ้ยยังไม่แม่ง ไอ้ห่าเอ้ย มันจะใช้อันติแล้วโอ้โห แม่งเลือดเต็มเลยอ่ะโอ้โห ไอ้เวนเอ้ย โอ้โห แล้วประเด็นคือซีกานะครับ แม่งยิ่งใช้อันติแม่งยิ่งโหดนะครับแล้วแม่งถึกขึ้นมากเลยอ่ะ แต่มันไม่บาดเจ็บด้วยครับโอ้โหจบเลยครับ เรียบร้อยผมว่าไม่น่าไม่น่าจะได้สี่ดาวแล้ว เดี๋ยวเลือดแม่งเต็มอีกแล้วอ่ะเออ ชีวิตแม่งน่าสงสารมาก เอาดิ โอ้โห หนักเลยครับเรียบร้อยสู้ไม่ไหวนะอ่ะต้องยอมแพ้ไป ยัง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 ต้องไปสู้ยังต้องไปเก็บพลังอีกเยอะเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งโอเคเต็มเรียบร้อยอันนี้เดี๋ยวผมขอกวาดล้างแล้วกันวันนี้ยังไม่อยากเล่นวันนี้เล่นผ่านด่านไปแล้ว อ่ะโอเค นี่สิ่งที่เรา จะมาไล่เก็บกันก็คือ นี่ไอ้พันธไอ้ก่อนผม เคลียร์ไอ้นี่ก่อนนะฮะ พลังกายมันเหลือนิดหน่อยนะครับก็มาเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ ไอออกเดินป่านะครับออกเดินป่า อ่า อ่ะดูดิว่า จะเจอคู่ต่อสู้ที่เราจะสามารถชนะได้ไหม นะครับ ขอเหอะสักตาหนึ่ง <laughs> ให้มันได้มีอ่าเขาเรียกนะชัยชนะกลับมาบ้าง <laughs> สี่เกมติดก็ยังเท่าเดิมนะตรงนี้ อ่ะมา ก็กดยอมแพ้ไปเถอะครับ ไปหาคู่ต่อสู้คนถัดไปครับ ได้อยู่นะ ยังไงก็ต้องทำไม่ได้นะ สี่เกมผ่านไปครับ ยังชนะใครไม่ได้ แล้วเสียไปสิบห้าคะแนน โอ้โห ก็ยังน้อยอยู่ดีอะ เลเวลเขาเยอะกว่านะครับ แล้วก็พลังเขาเยอะกว่าเราสองล้าน ไม่เป็นไร ช่างมัน ก็ต้องยอมเข้าไปอีกหนึ่งรอบ ไอ้ทีมไฟอย่างนี้มีคนเล่นเยอะนะครับ การ์ดอนโฮโอ แล้วก็ ดาวโอ มีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะ ผมสังเกตแล้ว อ่า รอบเย็นมันจะหมดตอนทุ่มหนึ่งนะ หลังทุ่มหนึ่งมันจะเก็บคะแนนไม่ได้นะครับ ผ่านไปแล้วห้าเกมครับ แพ้รวดนะฮะ ชีวิตน่าสงสารจริงๆ เจออีกแล้ว โอ้โห อิจฉาเขาได้หกร้อยสามสิบคะแนน วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีนะ เล่นไปหกครั้ง เก็บแต้มไม่ได้สักครั้งเดียว แต่ผมก็จะเล่นต่อไป ไหนๆก็เข้ามาแล้วเสียเวลานะครับ ชนะเกมหนึ่งก็ได้เปรียบแล้ว เพราะเราสตาร์ทที่หกร้อย ถ้าจบที่หกร้อยห้าคะแนนก็ได้เปรียบ ไม่ใช่ได้เปรียบหรอกได้กำไร <laughs> อ่ะยังพอมีเวลาครับ อีกสี่ อีกสี่เกมมา ให้แม่งแพ้ทุกนัดก็ยังได้นะครับ เล่นแม่งไปเถอะ โอ้โห เจอแต่ละคน ทุกคนมีเทพตัวโหดๆทั้งนั้นเลย เฮ้ย นี่แหละทุกคนจะได้เห็นแล้วแหละว่าการแพ้สิบเกมรวดมันเป็นยังไง อ้าว อย่าบอกนะ เอฟ ซี ผมเจอ เอฟ ซี แล้วล่ะนะฮะ คุ้นๆนะชื่อคนเนี้ย แซด เอ็กซ์ เอ็น เอ็กซ์ เอ็น เนี่ย น่าจะเป็น เอฟ ซี แล้วแหละ อ่ะ ขอบคุณครับ โอ้โห ที่ให้คะแนนกันแล้วผม <laughs> โอ้โห เจอ เอฟ ซี ว่ะ เฮ้ย เจออีกแล้ว คนเดิมหรือเปล่า ผมว่าไม่ใช่ เอฟ ซี หรอก ถ้ารอบนี้เขากดแพ้อีกครั้งนะ เขา เอฟ ซี ผมแน่นอน นะฮะ เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าใช่หรือเปล่า <laughs> โอ้ นี่ไงเห็นไหม ผมว่าแล้ว เอฟ ซี ผมแน่นอนเลย อ่ะ ต้องขอบคุณอีก ยี่สิบ รอบครับ อ่ะ มา เห็นไหม เอฟ ซี ผมแน่นอน โอ้โห <laughs> ถ้า ถ้าคลิปนี้ลงแล้วคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ <laughs> ดูดิ ผมว่าไม่คาดหวังนะ เอ้ย มาเจอ เอ้ย ผมเจอคนที่สามารถชนะด้วยตนเองแล้ว <laughs> ชนะเกมนี้ก็เป็นเกมที่สามครับ ถือว่าตามเป้าหมายที่เราวางกันไว้ เขายอมแพ้ไปสองครั้งครับ เอฟ ซี ผมนะ แต่เกมนี้เนี่ย ถ้าผมชนะด้วยตนเองก็คือผมได้สาม ยี่สิบคะแนนนะ เฮ้ย เรียบร้อย มีเสียแรงที่ยังนั่งเล่นอยู่นะฮะ ปกติช่วงเวลานี้ผมจะไม่ค่อยเล่นนะ ผมจะเล่นช่วงกลางวันเสร็จแล้วผมจะกระโดดมาเล่นสองทุ่มนะ บางวันก็ไปเล่นห้าทุ่มเที่ยงคืน วันนี้มาเล่นช่วงเย็นนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วที่ยี่สิบคะแนนครับ ตอนนี้คะแนนขึ้นไปแล้วเป็นหกห้าห้านะครับ โอ้โห สบายเลยนะฮะ ชนะสามเกมขึ้นมาห้าสิบห้าคะแนนนะครับ สุดยอด ยังไง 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 ขอสักหน่อยได้ไหม เอลอีกเกมเดียวนะฮะ อีกเกมเดียวขอผมเถอะนะฮะโอ้ย บี วาย เอฟ สิบแปดล้าน อ่าไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ลบอีก สิบห้า คะแนน ก็จะกลายเป็น หกร้อยสี่สิบ จริงๆ หกร้อยสี่สิบ ผมก็ลอยตัวแล้วนะ โอ้โห แม่งได้ full team แบ็คไว้ หมดจัด อ่ะ ก็จบที่ หกร้อยสี่สิบ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึง จากโซนอันตรายนะฮะ เพราะว่า หกร้อย เนี่ย มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเองอันดับอ่ะ อ่ะ ก็พ้นโซนอันตรายมา ตอนนี้อันดับสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ เท่าไหร่วะ ห้า ห้าแปดห้า ของผมมัน หกร้อยสี่สิบ ก็จะอยู่ที่ราวๆ ร้อยหนึ่ง เฮ้ย ติดหนึ่งในร้อยว่ะ แจม อ่ะ โอเค คร่าวๆก่อนนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันครับ ทุกคน ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ใน